สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เจนนี่โต้ปมคลั่งผอม เล่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอด เครียด ห่วงลูกหนัก เอาลูกไปซ่อน เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สุดสตรองจริงๆสำหรับนักแสดงสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณที่ช่วงนี้ลุยโหมงานอย่างหนัก เพื่อลูกสาวตัวน้อย น้องโนล่า แต่ยังมิวายเจอกระแสดราม่าไม่พัก ทั้งปมเตียงหัก ปมหุ่นเพรียวจนชาวเน็ตเป็นห่วงสุขภาพ โยงคลั่งผอม แม้ว่าสาวเจนนี่จะเคยออกมาเคลียร์ชัดปมดราม่าทั้งหมดหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีวี่แววดราม่าจะจบลง ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาตอบชัด เคลียร์หมดเปลือกทุกปมดราม่าที่มาที่ทำให้หันมาดูแลตัวเองอย่างหนัก และมรสุมชีวิตที่ตัวเองเคยเผชิญ โดยสาวเจนนี่ได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการ Woody FM Special ที่มีพิธีกรฝีปากกล้าอย่าง วู้ดดี้ วุฒิธรมิลินทจินดา เปิดเผยทุกปมที่ชาวเน็ตสงสัย โดยช่วงหนึ่งของรายการเจนนี่ได้ออกมาพูดถึงปมที่โดนชาวเน็ตโยงว่า เธอคลั่งผอมหรือเปล่า ซึ่งเจนนี่ออกมาแจ้งว่า เจนนี่เป็นคนที่รู้ตัวดีว่าทำอะไร ไม่ใช่คนที่ทำอะไรแบบไม่มีเหตุผล รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่กำลังดูแลตัวเองแบบไหนอยู่ พร้อมเผยว่าหลังจากที่ท้องสิ่งหนึ่งที่รู้สึกรับไม่ได้เลยคือทำไมฉันอ้วนขนาดนี้ทำไมฉันพุงเหมือนจิงโจ้เลย ก่อนจะแชร์ประสบการณ์ชีวิตว่าพอเธอคลอดลูกน้องโนล่าแล้วอีกวันหนึ่งยืนมองรูปร่างตัวเองหน้ากระจกเห็นท้องโยออกมาปิดเลยตอนนั้นคิดว่ากับตัวเองนี่คือเจนนี่เทียนโพสุวรรณหรอ พร้อมกับคิดว่าจะเอาเนื้อนี้ออกไปยังไงชีวิตไม่เคยเกิดขึ้นเคยแต่เป็นคนที่หุ่นดีสุขภาพดีดูแลตัวเองแต่พอมาเป็นแม่แล้วท้องแล้วหนังที่ออกมามันเยอะมากทำให้เจนนอย โดยเธอบอกอีกว่ากังวลหนักมากเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีถึงขั้นถามคุณหมอว่ามันจะหายจริงหรอ ซ้ำหนักคือในตอนนั้นเธอมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหรือเบบี้บลูซึ่งเป็นภาวะที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนที่รวดเร็วในช่วง 48 ชั่วโมงหลังคลอด ส่งผลให้อารมณ์ของคุณแม่มีความเปลี่ยนแปลงจนทำให้เธอมีอาการห่วงลูกไม่ยอมให้ใครมาจับน้ำนมมากระปิดกระปอยเครียดโดยอาการในช่วงนั้นหนักมากจนถึงขั้นใครจะเข้าใกล้ลูกเธอจะเอาลูกไปซ่อนเลย ทั้งยังไม่ยอมให้ใครมาแตะลูก และบอกกับพยาบาลว่าให้เอาไปไว้ในห้องที่มีเด็กเยอะๆ ให้เขาเข้าไปดู แล้วใครเข้าไปเยี่ยม ห้ามให้จับลูกเจนนี่นะ กลายเป็นคนห่วงลูก โดยเธอเล่าต่อว่าคุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรนะคุณเจนนี่ อาการนี้เป็นอาการปกติ ถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากจะฆ่าลูกตัวเอง นั่นคือฮอร์โมนตกหนักมาก เพราะเคยมีคนที่แบบฮอร์โมนตกหนัก แล้วอยากจะฆ่าลูกตัวเอง เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อกับแม่มีเวลาให้กันน้อยลง เรียกได้ว่านับเป็นมรสุมชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ของเธอ และในชีวิตของผู้หญิงหลายคนที่เป็นแม่ ซึ่งกว่าจะผ่านมาได้นั้นไม่ง่ายเลย ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ และชื่นชมในความสวยสตรองของเธอ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ